สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ตอนนี้พี่เสือก็มาที่บ้านย่าหนิงนะฮะ จะมารับแม่บุญถิ่นไปหาหมอนะครับ แต่
ใครลูกป้า
พี่เสือก็ สะดุดตากับบางสิ่งบางอย่างที่
เดี๋ยวพูดให้ฟัง
นะเหมือนจะคุ้นๆนะฮะว่าเคยเห็น นะตามนะช่อง YouTube ต่างๆนะฮะแล้วก็
เขาจะใส่ตรงนี้เดี๋ยวแม่มันกินก่อนนะคะ
ตามสื่อนะฮะแล้วก็ ที่หลายคนเขาพูดถึงกันบ่อยๆนะฮะ
เป็นไม้มุก
มันคือต้นอะไรเนาะนะฮะคือเห็นใบอ่ะคุ้นแต่เรา นะไม่แน่ใจนะฮะคือลักษณะใบของเขาอ่ะจะเป็นใบที่ คล้ายๆกับ ใบข่าใบขิงนะฮะแต่เป็นใบเล็กๆใบไม่ใช่ข่าขิงนะฮะลักษณะใบจะคล้ายๆใบขิงนะฮะ นี่นะฮะ
พูดให้ฟังนะ
สวยเนาะนะฮะใบของเขาอาจจะเรียวนะฮะแล้วก็เป็นรูปทรงสวยมากนะฮะ
ทำไมมันเป็นหน่อ
บางใบก็จะเห็นเป็นเรียกว่าเป็นวงๆนะฮะเห็นไหมฮะ จะเห็นวงเป็นชัดๆมากเลยนี่นะฮะทุกคนนะฮะ นี่นะฮะเป็นดวงๆนะฮะ เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆสองสีนะใบด่างด้วยเนาะนะครับ โอ้นี่นะฮะเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ
เสือบรรยาย
อ้าวทำไมมีธูปอยู่ด้วยนะฮะ ตรงนี้มีธูปอยู่นะครับธูปปักนะเหมือนการมีมาขอพรนะมาไหว้หรือว่ามาทำพิธีอะไรสักอย่างเนาะนี่นะนี่มีกระถางธูปส่วนตัวนะแยกออกมาจากตรงนี้ด้วยนะครับ อ๋อ แล้วก็นี่นะฮะ
นั่นแหละมันจะ
กำลังงอกหน่อใหม่ขึ้นมาเหมือนหน่อไผ่
หน่อไม้ฝรั่งเนาะ
เหมือนหน่อไม้ฝรั่งเหมือนหน่อไผ่เลยนะฮะทุกคนนะครับ
ออกใหม่นะคะต้นนี้จะเป็นออกใหม่แต่ก็สูงแล้วเนาะ
โอ้ แล้วเมื่อไหร่เขาจะออกใบเนาะนี่นะสูงประมาณสัก นะเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ นี่นะฮะต้นนี้นะฮะสูงเกือบ2 เมตรแล้วนะต้นที่งอกขึ้นมาใหม่นะฮะ นะโอ้โห แปลว่าเขาต้องต้นแข็งแรงนะสักระยะหนึ่งก่อนนะเขาถึงจะเริ่มออกใบเนาะนะครับ ใบนี้จะออกเฉพาะส่วนบนนะทุกคนนะคือเขาไม่ใช่เขาจะไม่ได้ออกใบแบบนะตามอย่างเงี้ย เหมือนใบไผ่
บรรยายให้ฟังเนาะ
นะเขาจะไม่ได้ออกใบแบบทุกๆแง่งนะครับทุกๆก้านทุกกิ่งเหมือนกับต้นไผ่เนาะนะครับคือลักษณะลำต้นเนี่ยคล้ายๆต้นไผ่นะฮะ
ฟังเสือบรรยาย
ตอนนี้นะฮะหลายท่านก็น่าจะพอจะทราบแล้วว่าเขาเรียกต้นอะไรนะครับ นี่นะฮะ สวยสวยสวยจริงๆแล้วนะฮะ สามารถเป็นไม้ประดับด้วยได้นะครับ นะท่านใดที่ต้องการนะปลูกเพื่อประดับบ้านนะฮะก็สามารถปลูกเพื่อการตกแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ นะโดยที่ไม่ต้องลงดินนะฮะคือเราปลูกนะใส่กระถางเอาไว้นะแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะนะครับ นะแปลว่าอย่างน้อยเนี่ยนะฮะการปลูกต้นไม้ชนิดนี้นะน่าจะมีประโยชน์นะ หนึ่งเพื่อการตกแต่งเพื่อความสวยงามใช่ไหมครับสองนะฮะก็เพื่อ ทำให้เรารู้สึกว่า อยู่ด้วยมองด้วยแล้วก็สบายตาสบายใจนะมันมีผลต่อจิตใจนะก็เหมือนกับการที่เรานะหลายท่านเขาก็เคยปลูกบอนสีนะฮะพลูด่างนะฮะต้นโพน้อยนะฮะ แล้วก็มีหลายพืชอีกหลายชนิดบางคนก็เลี้ยงอะไรนะกระบองเพชรนะเขาเรียกอะไรเนาะกระบองเพชรแคคตัสนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่อยากจะเลี้ยงต้นไม้นะฮะ เจอตัวแล้วนะเจ้าของนะครับเจอเจ้าของบ้านแล้วนะฮะ ฮัลโหล เจอตัวแล้วนะฮะสวัสดีครับย่าหนิงนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้โหไปแอบชมนะฮะต้นพญาแหย่แย้ใช่ไหมอยู่หน้าบ้าน
ใช่
สวยมากนะครับ
ใช่
ป๊า
5 ปีแล้วนะ
ด สวยจริงๆนะฮะ
ให้หวยไปหนึ่งรอบแล้วเพิ่งเอามานะ
นาน นานได้มานานหรือยังต้นใหญ่นี้ฮะ
ได้มาก็1 เดือนพอดี
อ้าวเหรอก็ยังไม่นานนะ1
จ้า
เดือนพอดี
ยังเพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าซื้อไว้ปลูก5 ปีแล้ว
อ๋อคือต้นที่เราเห็นเมื่อกี้นะปลูกมา5 ปีแล้วเนาะ
ใช่พอเอามาก็มีโชคเลยนะ
โอ้
02เป๊ะๆเลย
งวดที่ผ่านมา
ใช่
นะล่าสุดร้อนๆนะ
ลอตเตอรี่หกใบ
6 ใบเนาะวันนั้น นะถ้าใครจำได้นะฮะวันนั้นนะฮะ02งวดวันที่1 มิถุนา6 ใบนะครับตอนแรกเห็นบอกว่าย่าหนิงจะไปซื้อ20 3 ใบ02 3 ใบแต่ปรากฏว่า20หมด ได้มา02อย่างเดียวเลย6 ใบนะครับ ตอนนั้นนอนฝันหรือว่ายังไงฮะ
ใช่นอนฝัน
ฝันว่า
ฝันว่าอ้าว ก็พญาแย้บอกว่าตัวสองตัวออกแล้ว
อืม
อ้าวออกอะไรล่ะ
อืม
20 <laughs> อืม
อืม
ก็เลยไปซื้อ20แบ่งคู่กลับไปกลับมาคนละสามใบแต่มันไม่มี
ครับ ครับ อ่า
20ก็เลยมีแต่02
อืม
เลยเอาหมดเลย02
อืม
ก็เลยมีโชค ก็จุดธูปถ้าวันนี้ก็จุดธูปอย่างนั้นแหละ
ครับ
ค่ะ แล้วความเชื่อส่วนบุคคล
ครับผม
ค่ะ
ย่าหนิงแล้วเวลาเราปลูกเราเลี้ยงดูอย่างเงี้ยเราต้องทำอะไรยังไงบ้างฮะ
ถ้าไม่ได้ทำอะไรรดน้ำวันพระก็จุดธูป
อ๋อคือรดน้ำปกติวันละครั้ง
ใช่
ครับผม แล้ววันพระก็จุดธูป
ใช่
อ๋อ แล้วที่เขาเอาไปทำเป็นอะไรนะเครื่องรางของขลังอ่ะเขาต้องทำยังไงขั้นตอนนะครับ
อ๋อเครื่องรางของขลังเขาก็ใช้ เขาก็ อย่างนี้นะมันก็จะเป็น ต้นที่ใหญ่อีกประมาณ5-6 ปีก็จะเป็นท่อนแบบนี้เนาะ ก็ไปตัดเป็นท่อนแล้วก็ใส่ตะกรุดเนาะก็ปลุกเสกเนาะ
อืม
ก็ปลุกเสก
อันนี้คือกี่ปีนะถึงจะตัดโดยปกติอะฮะ
ตัดปกติ
ไม่ต่ำกว่ากี่ปีครับ
ไอ้นี่ก็ไม่ต่ำกว่า5 ปี
ไม่ต่ำกว่า5 ปี
นี่ก็จะตัดได้แล้วนะนี่
อ๋ออันนี้คือต้นนี้ใกล้ที่จะตัดได้แล้วนะฮะเพราะว่า5
ใช่
ปีแล้วนะครับ
อืม
อ๋อจะสังเกตว่านะขนาดก็จะเท่ากับที่ย่าหนิงเลี้ยงไว้หน้าบ้านนั่นเองนะฮะ
ใช่ นี่
เพราะคืออันนี้ต้องผ่านการเรียกว่าปลุกเสกจากพระ
ปลุกเสก จากพระ
อาจารย์นะครับ
ใช่
ครับผม แล้วเราก็ไปเช่าบูชามาเนาะนะครับ
ใช่
เขาเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับพระเครื่องใช่ไหมฮะ
อืม อ่าใช่
เหมือนกับพระเครื่องหรือว่าเหมือนกับอะไรนะสร้อยที่เราได้จาก วัดต่างๆเนาะนะฮะ
เออ เออใช่
คือบางคนก็จะเอาไปห้อยคอก็ได้ใช่ไหมครับ
เออใช่
นะฮะแล้วแต่เรานะ FC นะฮะเราจะสามารถเอาไปห้อยคอหรือว่ามาเก็บไว้นะครับในกระเป๋าอย่างนี้ก็ได้เนาะนะแล้วแต่เราสะดวกนะครับ
ก็บอก ความเชื่อเนาะคือว่าไม่แบบไม่ขาดสนเงิน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ครับ
เออ
อ๋อ
คือเงินเราก็จะถึงได้น้อยก็จะได้อยู่ประจำ
ครับ ครับ
ก็เป็นอย่างนั้น
ครับผม แล้วถ้าเกิด FC เขาสนใจอยากจะได้ทั้งเนี่ยทั้งแบบตะกรุดแล้วก็แบบต้นไม้อย่างเงี้ยเขา จะติดต่อกับย่าหนิงได้ไหมอ่ะ
ค่ะได้
อ๋อผ่านย่าหนิงก็ได้อ่ะ087
087 861
861
3986
3986
จ้า
นะครับ
ต้นใหญ่4,500ก็ปล่อยไปแล้ว
อ๋อเคยปล่อยไปแล้วต้นหนึ่ง
ปล่อยไปแล้วต้นใหญ่ 4,500
ต้นใหญ่ 4,500ครับผม
นอกนั้นก็ต้นเล็กต้นละ500ต้นละ1,000ปล่อยไปเยอะมากแล้ว
อ๋อ ต้นเล็กลงมาก็มี 1,000 มี500ก็มีเนาะนะฮะ
จ้า
ย่าหนิงส่งให้ด้วยบ่
ส่งให้ด้วยพร้อมส่ง
อ๋อพร้อมส่งให้เลย
รับประกันไม่เสียหาย
ไม่เสียหาย
จ้า
การส่งแพ็คอย่างดี
แพ็คอย่างดี
โอ้ดีดีดี
ตะกร้าแพ็คอย่างดี
ครับผม
ลองเลย ไม่เสีย
ครับผมนะฮะนี่นะฮะก็ถือว่า แล้วแต่ท่านที่สนใจนะครับว่าจะ
ไปดูสิใบเขาน่ะลาย
ไปดูแล้วสวยมากนะ
บางทีไอ้มันก็ออกที่ลายออกตามลายบางคนไปดูนะ
อ๋อใช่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 
เออ
นะครับ
นี่
ท่านที่สนใจนะฮะอยากจะลองเลี้ยงต้นไม้นะฮะต้นพญาแหย่แย้นะฮะ
บางคนไปดู นี่บางคนไปดูนะบางคนจะเห็นอยู่ตรงนี้
ขึ้นอยู่กับความศรัทธาความเชื่อของท่านนะ
นี่บางคน
FC นะฮะ
จะเห็นอยู่แถวนี้นะคะนี่เห็นอยู่แถวนี้
ครับ
บางคนก็เห็นอยู่แถวใบ บางคนก็ไปเข้าฝัน
ครับ
แล้วแต่คนที่จะเชื่อเนาะ
ครับแล้วแต่ดวงใครดวงมันหรือว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ใช่บางคนเขามาจุดธูป ใช่มาจุดธูปอธิษฐานแล้วก็มาดูวันนั้นแม่ทาม
ครับ
มาจุดธูปอธิษฐานแม่ทามบอกว่า60
<laughs>
โอ้แม่ทามคนข้างบ้านนี่แหละ
อ๋อนี่ฮะ
ที่งวดแรกนะ
ครับแม่บ้านนี้ใช่ไหม
เออ ใช่บ้านถัดไปนี่
บ้านถัดไป ครับผม ก็ขึ้นกับเขาเรียกว่าดวงของท่านด้วยโชคของท่านด้วยนะฮะ
จ้ะ ใช่แล้วทีนี้ย่าก็เลยบอกว่าแม่ทามงวดหน้านะมาดูให้อีกหน่อยนะเพราะใครเขาดูเป็นเขาดูแล้วมันถูกนะ
อืม <laughs> อืม
นี่ทำอย่างนี้ตะกรุดนี่
ครับผม
ทำได้แล้วนะนี่
อ๋อ
นี่ทำได้แล้วนะนี่
นี่มันเห็นเลข8แล้วนี่
อ๋อ
เหรอเห็นเลข 8 แล้วเหรอ
นะทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับ อย่างที่พี่เสือบอกไปนะขึ้นกับนะโชคลาภของ FC ท่านนั้นด้วยเนาะนะครับนะทางนี้ทางนั้นก็นะท่านที่ดูคลิปนี้ก็
จะเป็นลายๆแบบ
โปรดใช้วิจาร
เช่นกันนะคะสำหรับ
ณญาณในการรับชมนะ FC นะฮะ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งความรู้นะฮะที่เราได้มาคุยกับย่าหนิงในวันนี้นะฮะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะสวัสดีครับ